สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld ค่ะ วันนี้นะคะผิงก็จะมาแนะนำอาหารของกินล้วนๆเลยค่ะ คุณมีโอกาสไปเที่ยวอังกฤษก็ควรจะลองสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าผิงจะรีวิวในฉบับของคนที่เคยอยู่นะคะ ไม่ใช่ฉบับของคนที่เคยไปแล้วแบบ 2-3 วันแล้วกินแล้วแบบเฮ้ยมันอร่อยหรือไปกินตามรีวิวที่เขาเคยรีวิวมาค่ะผิงคิดว่าสิ่งที่ผิงจะรีวิวเนี่ยคงไม่คิดว่ามีใครบอกมาก่อนว่าของเหล่านี้ดีนะคะ หากคุณไปเพื่อ ถ้าคุณคาดหวังว่าผิงจะแนะนำเบอร์เกอร์ lobster อะไรนะเบอร์เกอร์ lobster เนี่ยไม่มีนะคะนั่นคือที่คนอื่นเขารู้กันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นของที่ราคาถูก คือไม่ว่าจะไปเที่ยวแบบ backpack ก็สามารถกินได้นะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวแรกนะคะ หากคุณไปอังกฤษสิ่งที่ควรลองอันแรกนั้นก็คือกาแฟค่ะ กาแฟที่ผิงแนะนำเลย หากเจอร้าน มันจะมี Starbucks Costa แล้วก็ยี่ห้อนี้ผิงแนะนำคือ Pret P-R-E-T Pret a Manger นะคะ หากคุณเจอยี่ห้อนี้จงลองค่ะ เป็นกาแฟออร์แกนิกที่หอมมาก คือแบบว่า เอาตรงๆผิงกิน Starbucks ผิงไม่ชอบ แต่พอกิน Costa รู้สึกโอเคชอบมากกว่า แล้วก็แต่ถ้าลอง Pret a Manger เนี่ยคือแบบดีมาก เพราะว่ามันไม่ใช่แค่มันเป็นกาแฟออร์แกนิก มันหอม มันกลิ่นมันติดอยู่ในปาก คือมันดีอะแล้วก็พี่ชายผิงค่ะค่อนข้างคร่ำหวอดอยู่ในวงการกาแฟพอสมควรนะคะ เขาไปรับตอนนั้นก็ให้กิน นางก็ชอบนะคะติดใจถึงขั้นว่าถ้ามีโอกาสกลับไปใหม่ก็คงจะยังกินอยู่นะคะ สิ่งต่อไปค่ะที่หากถ้าทุกคนไม่รู้ แล้วก็รู้สึกว่าไปอังกฤษต้องกินเบนคุกกี้ แล้วรู้สึกว่าโหแม่ง <laughs> เลย รู้สึกมันแพงเหลือเกิน มันแพงมากถึงแค่ว่าชิ้นละ2 ปอนด์3 ปอนด์แล้วก็เป็นคุกกี้นิ่มด้วยถือว่าผิงว่ามันไม่ถูกปากคนไทยนะคะ หากต้องการคุกกี้ชิ้นใหญ่ๆที่ texture มีทั้งกรอบทั้งนิ่มแล้วก็รสช็อกโกแลตเดี๋ยวผิงแนะนำรส double chocolate ค่ะ ให้ไปกินในร้านสะดวกซื้อที่เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ ให้ในร้านชื่อว่าร้าน Sainsbury's นะคะ ไปกินคุกกี้ในนี้มันจะเป็นถุงสีน้ำตาลนะห่อเดี๋ยวผิงจะ insert รูปไปให้ดู อันนี้นะคือแนะนำคือ 5 ชิ้น 2 ปอนด์ครึ่งกับผิงจำราคาเป๊ะๆไม่ได้ 5 ชิ้น 2 ปอนด์ครึ่งกับเบนคุกกี้ชิ้นเดียว 2 ปอนด์อย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือคุ้มกว่ามาก แล้วก็ผิงก็ว่าอร่อยกว่านะคะ และต่อไปนะคะยังวนเวียนอยู่กับขนมนะคะ ผิงแนะนำขนมใน Asda Asda ก็เป็นร้าน เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกัน ซึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแบบพูดตรงๆก็คือเหมือนแบบโลโลโลของที่นั่นเลยนะคะ สัญลักษณ์เป็นอย่างนี้นะคะ ให้ไปหาขนมกินในนั้น ผิงถูกอีหลอกมานานมาก อีทำงานเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ ตอนเด็กๆ อีเคยซื้อมัฟฟินมาให้กินนะคะ มัฟฟินช็อกโกแลตแล้วแบบอร่อยมาก จนคิดว่า อันนั้นเป็นมัฟฟินแบบของดีของลอนดอนอะไรเงี้ยความจริงไม่ใช่ค่ะเป็นมัฟฟินใน Asda เอง4ชิ้นรู้สึกว่าไม่เกิน2ปอนด์นะถูกๆแล้วก็มีทั้งบลูเบอร์รี่มีอะไรเงี้ยค่ะอันเนี้ยควรลองมันดีจริงๆนะคะสิ่งต่อไปค่ะผิงว่ายังคงวนเวียนอยู่ใน Asda หรือจะซื้อใน Sainsbury ซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ หากใครชอบไส้กรอกที่เป็นไส้กรอกแบบมีเนื้อ ข้างในเป็นเนื้อเนื้อไม่ใช่แป้งๆแบบบ้านเราอะค่ะแล้วก็มีหลายรสไม่ว่าจะรสแอปเปิลแบบมันเหมือนเอาหลายอย่างมาผสมกันหมักแอปเปิลหมักน้ำผึ้งหมักอะไรเงี้ยผิงว่าไส้กรอกที่อังกฤษอร่อยแต่ต้องทำใจมันอาจจะเค็มนิดนึงแต่ว่ามันอร่อยมากมันเป็นเนื้อค่ะมันไม่ใช่แป้งๆถ้าอยู่โรงแรมผิงว่าไม่ยากหรอกก็แค่ต้มน้ำในห้องโรงแรมอะแล้วก็ลวกไส้กรอกเอามันก็ได้น้ำก็อร่อย <laughs> อร่อยมากถ้าไปก็ควรลองนะคะผ่านไปแล้วและอันสุดท้ายที่ผิงแนะนำที่เป็นของกินที่ผิงชอบมากๆนะคะอยู่เมืองไทยเนี่ยบอกตรงๆว่าอาหารตุรกีผิงว่าหายาก แล้วกลับมาเมืองไทยผิงยังไม่ได้ลองร้านที่เมืองไทยเลย <laughs> ก็คือว่าส่วนใหญ่เพื่อนที่ผิงสนิทนะคะเป็นคนอินเดียเขาก็พาไปกินร้านอาหารตุรกีหากใครชอบกินเครื่องเทศ แล้วก็ดูแบบคือว่าผิงว่ามันอร่อยมากอะสำหรับอาหารตุรกีนะคะ หากใครไปอังกฤษก็จงลองซะหากชอบแนวเครื่องเทศนะลองค่ะอาหารตุรกีอร่อยมากจริงๆนะคะส่วนถ้าสมมุติว่าไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยฉันจะกินอะไรดีในร้านอาหารตุรกีผิงแนะนำนะคะสมมุติว่าเมืองไทยเนี่ยมันจะบอกว่าคือเคบับเคบับคือแค่ไอ้แท่งๆโลโลอันนั้นใช่ไหมแต่ความจริงไม่ใช่ค่ะเคบับมีแบบมากมายเหลือเกินนะคะถ้าไปโดเนอร์เคบับคือเนื้อที่ตอนที่เมืองไทยก็มีที่มันแบบเป็นแผ่นยาวๆแล้วเขาสไลด์ออกมานั่นคือโดเนอร์เคบับนะคะมันจะมีที่เรียกว่าชีสนะคะ CHSISH ชีสนะคะก็คือเป็นเนื้อเหมือนกับเป็นเนื้อไก่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็มันจะเป็นก้อนๆแล้วก็รู้สึกหมักไม่เหมือนกันเนาะก็มีโดเนอร์มีชีสแล้วก็ถ้าใครมีโอกาสได้ลองมันก็จะมีแป้งด้วยมีโยเกิร์ตด้วยก็เรียกว่าเบติเคบับนะคะก็ไปเลือกเนื้อกันเอาเองก็จะมี beef มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเนาะก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผิงแนะนำแล้วกันนะคะหากใครมีโอกาสไปอังกฤษก็ลองของพวกนี้แล้วก็ไม่ใช่ของแพงอะไรเลยหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะสำหรับวันนี้ผิงไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ